ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมษทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้เราก็จะมาดูดวง กันว่าเป็นอย่างไรชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ และความรักของท่านนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาว ต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ไม่ว่าในราศีอะไรถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการ การที่เรียกว่าดวงดาวต่างๆนั้นมีการเคลื่อนย้ายก็จะทำให้ชาวราศีต่างๆนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้สำหรับชาวราศีเมษก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกันยา เนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวที่เรียกว่าดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงจะโคจรเข้าไปสู่ในราศีกันจึงทำให้ชาวราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำนั้นเคย ลำบากเคยตรากตรำในช่วงก่อนนั้นก็จะกลับกลายมาดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป ชาวราศีเมษจะได้รับแต่สิ่งดีๆในช่วงต่อไปนี้ในเรื่องของการงานท่านทำงานอะไร ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้การสนับสนุนท่านและจะมีคนคอย ให้กำลังใจท่านอีกมากมายเรียกว่าในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานอะไรก็แล้วแต่ บางคนที่ว่างงานตกงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีงานทำ ในช่วงนี้ถือว่าดวงจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นหรือว่าในช่วงของเดือนก่อนๆนั้นถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะตกอับอาภัพ ทำอะไรก็ไม่มีใครคอยเห็นหรือว่าไม่มีใครคอยช่วยเหลือแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีเมษจะมีโอกาส ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการงานก็จะมีทำ ในช่วงนี้เรียกว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือกวากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ เคยไม่มีก็จะมีในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่า จะเป็นของแพงๆโทรศัพท์มือถือหรืออยากจะได้ที่ดินหรืออยากจะได้อะไร <coughs> ในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินท่านจะหาง่าย เรียกว่าหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้เรียกว่าชาวราศีเมษนั้นดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่น และมีความแข็งแกร่งต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสอง ของเดือนกันยานี้ชาวราศีเมษก็จะมีโอกาสได้สิ่งดีๆเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ราศีตุลภายในช่วงของวันที่สิบสองของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมษก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆการงานการเงินในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆเรียกว่าการเงินนั้นก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่เรื่อยๆเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนเข้าออกออกแล้วก็เข้าเรียกว่าท่านก็ไม่เดือดร้อน เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองท่านจะหาคล่องกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว เอ่ยปากอะไรทำอะไรก็ <coughs> จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายดวงของท่านจะมีความโดดเด่น ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสาม ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภอันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งหรืออาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงนี้ท่านประหยัดหรือท่านอดออมไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราปล่อยไปตามเรื่องตามราว อยากได้อะไรซื้อโน่นซื้อนี่อาจจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีเงินมีทองที่เรียกว่าไม่ไม่ถึงไม่ถึงเดือนหรือว่าเดือนชนเดือนจะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนได้การงานการเงินนั้นให้ท่านประหยัดอดออมไว้ในช่วงของวันที่สิบสามที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภ การใช้เงินใช้ทองให้ท่านประหยัดอดออมไว้บ้างจะเป็นการดีมิฉะนั้นจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ให้ท่านระมัดระวังในช่วงของการใช้เงินใช้ทองแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่สิบหกก็จะดวงดีขึ้นมาอีกในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเพราะว่าในช่วงของวันที่สิบหกนั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์ อันนี้จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งท่านใดที่เคยมีหนี้มีสิน ก็จะปลดหนี้ปลดสินได้ท่านจะมีเงินก้อนเข้ามาโปะให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภในช่วงนี้ถือว่าหมดหนี้หมดสินท่านจะมีกินมีใช้ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันศุกร์ที่มีดาว พระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีโอกาสดีๆการงานก็จะดีมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาทำงานอะไรก็แล้วแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือ การเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรียกว่าไม่ขาดสายทำอะไรก็มีรายได้เข้ามาหาท่านรายได้ท่านจะมีมากกว่ารายจ่ายเพราะฉะนั้นท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าไม่ไม่เดือดร้อนมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการอยากได้บ้านได้รถก็จะได้ในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบเจ็ดของเดือนกันยา อันนี้จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกันอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านใด ที่ยังเป็นโสดยังเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่ามีคู่ครองใหม่ๆอันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันหรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงให้ท่านนั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ชาวราศีเมษต้องหูหนักๆใจหนักๆเข้าไว้ ในช่วงนี้ใครพูดใครจาอะไรก็อย่าไปใจอ่อนอย่าไปเชื่อเขาถ้าหากว่าเราเชื่อเขาอาจจะมีการแตกแยกหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันในช่วงนี้ในเรื่องของความรักต้องคอยระมัดระวัง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้มันเอาอกเอาใจกันถ้าหากว่าเราไม่เอาอกเอาใจกันก็จะมีการห่างเหินเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบแปด ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมษ มีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ในช่วงของเดือนกันยายนในช่วงของปลายปลายเดือนนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะมีโชคมีลาภมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ถือว่าดวงของท่าน กำลังมาแรงในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล จึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีโชคมีลาภในช่วงนี้การทำมาหากินก็มีความสดใสทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษจะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆการลงทุนอะไร ก็จะเหมาะอย่างยิ่งไม่ว่าท่านจะลงทุนในด้านของการค้าขาย หรือท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือและมีคนคอยสนับสนุนถ้าหากว่าเราทำงานอยู่กับเจ้านายก็จะมีเจ้านายรักใคร่ช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีพร้อมในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนใจท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการติดเชื้อหรือว่า ไปเหนือไปใต้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของภูมิแพ้อาจจะมีการเกิดขึ้นโรคเก่าๆอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานในช่วงนี้ชาวราศีเมษระมัดระวังไว้บ้าง อาจจะมีการเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้การเดินการเหินไปเหนือไปใต้ไปทางไหน ก็ให้ท่านระมัดระวังการเจ็บแข้งเจ็บขาหรือว่าในเรื่องของการ จะไปเหนือไปใต้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าหากว่าเราระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นจากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี